สวัสดีครับ ก็วันนี้มาสวัสดีเพราะว่า มีคนถามผมเรื่องไอ้งาคั่วบดตัวเนี้ยของเข้าหรือยังก็แจ้งว่าเพิ่งของเข้ามาเมื่อวันเสาร์นี้เองนะครับ หลังจากที่เราเอาเมล็ดงานะครับ ออร์แกนิกของเราเนี่ยไปทำความสะอาด แล้วก็ไป คั่วแล้วก็บดแล้วก็บรรจุซอง ก็อย่างที่เคยทำนะครับ ทุกครั้งที่เราบรรจุซองเนี่ยเราก็จะใส่ นะครับ มีรอยฉีกนะครับให้แล้วก็จะมี lot number แล้วก็มีวันหมดอายุ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราพยายามจะทำก็คือเราพยายามทำให้เป็นลักษณะของการใช้หนึ่งครั้ง แล้วก็ไม่ต้องมาตัดเปิดตัดปิด แล้วก็ทำให้เกิดอาการที่มันจะเกิดการชื้นได้นะครับ ผมเป็นคนที่ชอบกินกาแฟนะครับในระดับหนึ่ง ก็ต้องพยายามกินให้ก็บอกไม่ให้กินเยอะนะผมก็พยายามจะกินให้มันน้อยหน่อยนะครับ ทีนี้ในกาแฟนี่มีสิ่งหนึ่งที่ก็บอกว่า เวลาเราทานมากๆเนี่ยมันจะมีส่วนที่ไปลดการดูดซึมของแคลเซียมด้วยเหมือนกัน แต่ก็อย่างที่ผมเรียนนะว่าในงาดำเนี่ยมันจะมีพวกแคลเซียม แล้วก็มีพวกแร่ธาตุอื่นๆอยู่ด้วยที่เป็นงาคั่วบด ผมก็จะใช้ทานกาแฟเนี่ยนะครับ แล้วก็ผมก็ ใช้งาดำผมที่เป็นซองเนี่ยหนึ่งซองเนี่ยนะครับใส่กับกาแฟกินไปด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่คนจะชอบนะบางคนก็บอกว่าใช้แค่ครึ่งซองก็ได้นะฮะแต่ผมว่าหนึ่งซองเนี่ยน่าจะเหมาะที่สุด ยิ่งถ้าเป็นน้ำเต้าหู้นี่ยิ่งดีเลยนะผมยิ่ง recommend เลยนะน้ำเต้าหู้นี่นะครับแล้วผมก็ใส่เข้าไปในกาแฟผมเนี่ยนะ รสชาติอร่อยครับ ถุงจะหนานิดนึงนะฮะฉีกอย่าแปลกใจว่าทำไมมันถุงมันฉีกยากจังมันหนา เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนถ้าเราใช้ถุงพลาสติกที่มันบางมากเกินไป ความชื้น หรือว่าเวลาเราเก็บไว้เนี่ยมันอาจจะมีปัญหาได้ ก็เลยใช้ลักษณะถุงพลาสติกที่มีความหนานิดนึงแล้วมันก็เทครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกพวกเราก็คือว่าผมใช้แค่ปีละครั้งนะครับ แล้วก็งาที่เหลือทุกปีเนี่ยผมไม่เอามาใช้อีกเลย นั่นก็จะมีปัญหาก็คือประมาณเดือนละ2เดือนที่ผมกะปริมาณไม่ค่อยถูกอาจจะขาดตลาดไปบ้าง อย่างเช่นเดือนที่ผ่านมานี่ผมไม่มีของเลย มีคนมาส่งสั่งผมก็ไม่มีนะครับ ก็แล้วผมก็เรียนไป สำคัญที่สุดก็คือ ถ้าไม่หอมนะครับ ใส่กาแฟแล้วล็อตใหม่นี้ถ้าไม่หอมนะครับ ส่งมาคืนมาเปลี่ยนให้นะครับ แต่ผมการันตีได้ว่าหอมทุกล็อตเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนนะปีละครั้งเราใช้แค่ปีละครั้งเท่านั้นเอง รสกาแฟเนี่ยไม่ว่าคุณจะชงแบบ จะเป็นดริปหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณใช้ตัวงาคั่วเข้าไปเนี่ยมันช่วยได้2อย่าง รสชาติจะหอมขึ้นทำให้กลิ่นกาแฟเนี่ยไม่ได้หายไป 2มันช่วยในเรื่องของแร่ธาตุและแคลเซียมที่มีอยู่ในงาคั่วบด นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมเรียนก็คือทุกปีเราจะมีอย่างนี้นะครับ ปีนี้เนี่ยผมไปได้ไอ้ packaging แบบนี้ก็ดูสวยดี ก็เลยคิดว่าจะเอามาทำอาจจะทำเป็นของขวัญ หรือเป็น gift set ในตอนปีใหม่ ก็รอนิดนึงครับ ก็คงมีจำนวนจำกัดเพราะกระป๋องผมจะมีอยู่ประมาณแค่ ถ้าผมเช็คเนี่ยมันจะมีไม่ถึง100ใบนะฮะแต่ข้างในเนี่ยก็จะใส่งานี่คั่วเข้าไปนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะฮะอย่างที่ผมเคยเรียนนะครับ มันจะมีตัวลักษณะโลโก้อย่างเงี้ยนะครับ แปะติดไปที่ซองงาเพราะนั้นก็จะพยายามปรับปรุงแล้วก็พัฒนาให้ผลิตภัณฑ์เราดูน่าดูน่าใช้มากขึ้นนั่นเอง ก็ขอบคุณผู้มีอุปการะคุณ แล้วก็เดี๋ยววันจันทร์นี้เราจะเริ่มทยอยส่งของนี้ออกได้แล้วครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ งาดำ Moonrise farm นะฮะยังเป็นออร์แกนิกเหมือนเดิม แล้วก็จะรักษาคุณภาพ ให้ดีขึ้นตลอดไป หอมครับ